มันจะต้องเอาให้ถูกฉะนั้นนโยบายตรงรัฐบาลเมียนมาเนี่ยเมื่อก่อนพวกสนลู่ลมเอ้ยกิจการภายในไม่ยุ่งเกี่ยวฉันเป็นกลางฉันเป็นกลางไอ้ตรงเนี้ยไอ้คาถานี้เอามาท่องไม่ได้ละช้าไม่ได้แล้วด้วยเพราะเหตุการณ์แบบที่มันต้องมีสู้รบกันทุกวันเนี่ย
อืม ครับ
มันทำให้คนมันทะลักมาได้เราก็ต้องลุ้นนะถ้าเกิดทางฝ่ายต่อต้านเขาแข็งแรงก็จะโชคดีเพราะมันไม่เกิดการทะลัก แต่ถ้าเกิดแพ้อันนี้ยุ่งเลยโอ้มารับรองไม่ใช่เรือนหมื่นอาจจะเป็นเรือนแสนมันแยกแยะยากแล้วนะมันเป็นทั้งชาวบ้านเป็นไอ้พวกสีเทา แล้วแม้กระทั่งเป็นทหาร เมียนมาที่ควรเป็นเฉลยศึกแต่มันเปลี่ยนชุดไม่ใช่ทหารแล้วอ่ะ
อืม
มันอาจจะเป็นประชาชนเมียนมาไปเลยหรือพวกนี้กลายพันธุ์เป็น PDF ไปด้วยซ้ำไปแล้วก็แตกหนีมาฉะนั้นตรงเนี้ยไทยจะยุ่งต้องดูแลหมดทั้งในเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องมนุษยธรรมเรื่องปัญหาแรงงานซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานสภามั่นคงโดยตำแหน่งอยู่แล้วล่ะ อันเนี้ยแต่จะต้องใช้สภาความมั่นคงเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการ บูรณาการบริหารจัดการใช่
ผมขออนุญาตขยับมา ใกล้ๆประเทศไทยก่อนฮะ
ครับ
พม่าตอนนี้
ครับ
น่าเป็นห่วงหรือมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะ
อันนี้เราน่าเป็นห่วงฉายภาพรวมฉากทัศน์ของภาพตอนนี้ให้เห็น ถ้าเปรียบเหมือนไข่ดาวอ่ะ มีไข่เหลืองไข่ขาวไข่ขาวนี่ขอแบ่งเป็น2วง ไข่แดงเนี่ยมันก็คือเนปิดอร์
ครับ
รัฐบาล SAC นะฮะรัฐบาลทหาร เมียนมานะครับอยู่ แล้วก็ไข่ขาวเนี่ยถ้าวงนอก มันก็จะเป็นพลังของกลุ่มต่อต้านไปมีอิทธิพลและในพื้นที่ ไข่ขาววงในเข้ามาอันนี้ก็จะเป็น ประชาชนชาวเมียนมาเพราะว่าประชาชนน่าจะอยู่ส่วนกลาง แต่ประชาชนเนี้ย มันได้กลายพันธุ์ เป็นกองกำลังประชาชนคือ PDF ไปแล้ว
ครับ
ที่มีรัฐบาลเงา NUG เป็น ผู้บูรณาการทั้งกลุ่มต่อต้านและประชาชนฉะนั้นภาพตรงนี้ เราจะเห็นแล้วว่า รัฐบาลเนปิดอร์ รัฐบาลทหารเมียนมาสุ่มเสี่ยงแล้ว สุ่มเสี่ยงเพราะแน่นอนเลยเท่ากับตอนเหนือ ก็ถูกปิดกั้นที่ติดกับจีนนะครับก็ถูกกลุ่มพลาดรภาพโกก้างปะหล่องแล้วก็อารากัน กลุ่มสภาพพอมาทางซ้ายทางทิศตะวันตกที่ไปติดอ่าวเบงกอลก็ถูกกลุ่มอารากัน กับ ชินปิดกั้นแล้ว
ครับ
ครับที่จริงพอเหลือทางซีกขวาทางตะวันออกซึ่งติดกับตะวันตกไทยสถานการณ์ล่าสุดสุดท้ายก็เห็นชัดแล้ว เจอทั้งคาเรนี กะเหรี่ยง มอญนะครับแล้วก็ว้าถ้าขึ้นไปเหนือหน่อยก็เท่ากับปิดแนวหมดแล้ว ตรงนี้ก็เหลือข้างล่างย่างกุ้งที่มาชนทางอ่าวมอตมะแต่ว่าก็เจอสถานการณ์ ปิดกั้นไประดับหนึ่งเหนือย่างกุ้งไปเป็นพะโคก็ถูกก่อกวนลวนและถึงไปเนปิดอร์ที่จริงการก่อกวนเนี่ยมันลามไปถึงเนปิดอร์แล้วนะ
อืม
ที่มีโดรนไปทิ้งที่ท่านมิงออนไลน์ไปในพิธีที่โรงเรียนนายร้อยวิไลทหารเนี่ยมันเห็นชัดเลยอันนี้ภาพใหญ่ก็แสดงให้เห็นว่า
ครับ
อยู่ในสภาพจำกัดละ แต่ว่าการทรงสภาพที่อยู่ได้เนี่ย มันอยู่ได้ด้วยทรัพยากรสำรองที่มีอยู่ ทรัพยากรสำรองก็คืออาวุธกระสุนที่มีอยู่ระดับไหน แล้วก็อาหารการกินที่จะอยู่ตรงระดับไหนเพราะว่าไอ้เส้นทางส่งกำลังเนี่ย ตอนเหนือที่เป็นช่องการค้าจากทางจีนก็ถูกปิดไปเรียบร้อยมานานแล้วจริงๆเหลือเส้นทางส่งกำลังหลักเนี่ยก็คือฝั่งตะวันออกติดตะวันตกไทยนี่แหละเมียวดีนี่แหละที่ส่งอาหารการกินน้ำมันอะไรต่างๆแต่ณตอนนี้ที่เราพูดคุยกันอยู่เนี่ยถือว่าพื้นที่เนี้ยอยู่ในอิทธิพลของฝ่ายกะเหรี่ยงละ ฝ่ายขยาแล้วก็ฝ่ายมอญละ ตรงนี้มันก็จะเห็นข้อจำกัดของการส่งกำลังตรงนี้ฉะนั้นภาพใหญ่เนี่ยจะเห็นว่ารัฐบาล รัฐทหารเมียนมาเนี่ย SAC เนี่ย ก็จะเริ่มอยู่ในสภาพข้อจำกัดมากๆแล้วใช่ครับ
ตอนนี้เรียกว่าเอาไม่เกินกว่าคำว่าเอาไม่อยู่แล้วไหมฮะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าในทางภาพใหญ่แบบเนี้ยนะแล้วผู้เชี่ยวชาญความมั่นคงทั้งภายในและต่างประเทศต่างๆเขามองแล้วว่า มันคือการนับถอยหลังเท่านั้นเอง นะครับแต่ว่ามันจะจบลงด้วยกรรมการกลางที่เข้ามาบริหารจัดการเนี่ย
อืมอืม
จะให้จบกันยังไง จบได้เร็วหรือช้าอย่างไรครับผมครับ
ฉากเป็นยังไงบ้างฮะ
ครับ
การจบแบบไหนจะเป็นยังไงบ้างครับ
อันณตอนนี้ถ้าเราเห็นที่เราคุยกันล่าสุดเนี่ย
ครับ
เมียนมาก็ต้องพยายามเอาเมียวดีคืน แต่ ทุกฝ่ายมองแล้วเป็นความยาก เพราะว่า ไอ้พื้นที่เส้นหลักการลุกที่จะไปถึงเมียวดีเนี่ยมันต้องไปสายเอเชีย ไฮเวย์หลัก นะครับ AH1 เนี่ย ฉะนั้นตรงนี้ซึ่งมี2เส้นทางหลักคือใหม่เก่าแล้วก็มีเส้นทางภูมิประเทศ ทั้ง3เส้นเนี่ย ที่มันจะไหลเพื่อเข้าไปเมียวดีเนี่ยมันจะต้องผ่านภูมิประเทศที่เป็นภูเขาก่อนและพื้นราบคือตรงเมียวดี นะครับซึ่งทั้ง3เส้นเนี่ย ประชาชนที่อยู่ระหว่างทางต่างๆเนี่ย มันไม่ใช่ประชากรชาวเมียนมาส่วนใหญ่มันก็คือเป็นกะเหรี่ยง
อืม
นั่นแหละ ฉะนั้นตรงนี้ การเคลื่อนย้ายกำลังอะไรเข้าไปก็เท่ากับประชาชนฝั่งนู้นรู้หมดก็เหมือนสายลับก็จะส่งการทำให้การตอบโต้ได้แล้วในทางยุทธการเนี่ยเมื่อก่อนเราเคยพอจะเอ้ยเป็นไปได้เพราะว่ากองกำลังรัฐบาลทหารก็สู้แค่กับกะเหรี่ยงสู้แค่กับมอญสู้กับคาเรนี่ในฤดูร้อนแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่เพราะทั้งทุกฝ่ายบูรณาการกันและสำคัญที่สุดมีกองกำลังภาคประชาชน PDF มาร่วม และสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อก่อนนี่บุกเข้ามาไอ้นี่ถอยหลบหนีเข้ามาไทยแต่ปัจจุบันเนี้ย เมื่อก่อน รัฐบาลทหารกลางโอ้มีกองกำลัง BGF นะครับไอกองกำลังพิทักษ์ชายแดนกะเหรี่ยงพันเอกชิตตู่เป็นกองกำลัง อยู่มันก็เหมือนว่ากะเหรี่ยงก็ถูกบีบสิข้างหลังไอกองกำลังนี้คุมข้างหน้าบุกแต่ปัจจุบันเนี้ยไอกองกำลังของพันเอกชิตตู่เนี่ย
ครับ
ไอ BGF มันกลายพันธุ์มาเป็นฝ่าย KNU เป็น KNA มันก็ไม่มีตัวไปบีบบังคับวิถีแล้วมีแต่ตัวเองนั่นแหละจะถูกตีโต้ตอบนะครับแล้วก็สำคัญที่สุด BGF เนี่ย ก็โอเคได้พื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษ นะชเวโกกงที่เหนือเมียนวดีไปแล้วล่างเมียวดีมาก็เป็น KK Park ซึ่งก็มีธุรกิจทุนสีเทาพูดง่ายแต่เมื่อก่อนก็เก็บประโยชน์ตรงนี้ก็มีส่งให้รัฐบาลกลางด้วยแต่ปัจจุบันนี้ประโยชน์ตรงนี้ไม่มาส่งให้เป็นทางกะเหรี่ยงแทนไอ้ทางนี้ก็เลยยิ่งแข็งแรงกันใหญ่
ครับ
พม่าถึงว่าถูกเฮ้ยเอาอาวุธคืนมาเอากระสุนคืนมาไอ้นี่บอกไม่คืนแต่จะถามว่า เป็นศัตรูเด็ดขาดกับรัฐบาลเมียนมาไหมของกองกำลังไอ้ KNA เนี่ย BGF เก่าเนี่ยก็ไม่ถึงกับจะไปรบราฆ่าฟัน ก็ถือว่ายังมีมิตรภาพกันอยู่ พอทหารพม่าแต่เขาก็จะช่วยในการอพยพหลบไปในพื้นที่ปลอดภัย แต่เขาก็จะมาดูแลความปลอดภัยให้ฝ่ายกะเหรี่ยงฉะนั้นในแง่งานยุทธการเนี่ยพม่าไม่มีจุดตีขนาบแล้ว ฉะนั้นก็ยากที่จะชนะพื้นที่ก็เข้ามายากพอจะใช้เครื่องบินเพราะว่ามันต้องใช้เครื่องบินโจมตีก่อนแต่กำลังฐานต้องมาตามมายึด กองกำลังพื้นราบฐานราบมาไม่ได้ก็ลำบากแล้วไอ้ข้างบนโจมตีก็ ต้องระมัดระวังเพราะบินเข้ามาในประเทศไทยไม่ได้ความสลิดจริงมันต้องปื๊ดเข้ามาในไทยแล้วก็ใช่ไหมครับมันก็ถูกข้อจำกัด ฉะนั้นเขาก็ใช้ทั้งฮอติดอาวุธ แล้วก็ใช้ทั้งเครื่องบินมิกซ์29แต่มิกก็จะมีข้อจำกัดไอ้ฮอมาปฏิบัติบ่อยๆก็สุ่มเสี่ยงที่จะโดน ยิงทำลายได้ ฉะนั้นตรงนี้มันเหมือนเอ๊ะจะสำลิดแต่ยากเพราะว่ากองกำลังในพื้นที่เนี่ยมันแตกไปหมดแล้วมันถึงต้องใช้กองกำลังใหม่มาจาก3กองพลไง นะจากที่มาจากฉานมาจากในของกะเหรี่ยงและมอญเห็นไหมไอ้กองพล44 55 22แล้วเอากองพันจาก55ตอนนี้มาจากรัฐฉานก็ยังไปไม่ถึง ก็มาติดอยู่ที่เกาะกะเละที่ซุ่มอัดกันหนักเลยเพราะตรงนี้มันเป็นชุมทางเขาชุมทองเป็นชุมสายอ่ะถ้าเรียกว่าถ้าฝ่ายกะเหรี่ยงมาถึงตรงนี้ได้ก็ทะลุมามะละแมงมะละแมงก็จะเป็นศูนย์บัญชาการทางทหารที่ดูแลทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมียนมาคือจัดการกับกะเหรี่ยงกับมอญนั่นแหละถ้าศูนย์บัญชาการนี้มีปัญหามันทะลุจากกากะเละมาปั๊บ มันก็จะย้อนขึ้นบนไปย่างกุ้งไปเนปิดอเลย ฉะนั้นทางฝ่ายรัฐบาลทหารเมียนมาก็ต้องเอา ไอ้กอกะเละเนี่ยไว้ให้อยู่ซึ่งตอนนี้เห็นว่าก็ฝ่ายต่อต้านก็คุมยังไม่ได้ก็ถอยไปแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฝ่ายทางรัฐบาลทหารเมียนมาจะลุกไปได้เพราะว่าที่บอกแล้วไงเส้นพื้นที่ที่จะลุกเนี่ยโอ้โหมันเป็นอุปสรรคหมดเดี๋ยวก็ต้องโดนโดรนมาหย่อนนะ
อืม
เพราะตอนครั้งแรกที่ท่านโซวินมาคุมไงยังไม่ได้จะออกไปเลยโดนมาหย่อนที่มะละแมงแล้วแล้วนี่กลับไปนี่ก็กลับมาบัญชาการใหม่ แต่เชื่อว่าในทางยุทธการไม่ง่ายเพราะต้องผ่านในช่วงภูเขาก่อนแล้วก็พื้นที่ที่พลเนี่ยมันเป็น คนกะเหรี่ยง
ครับ
ฉะนั้นก็จะส่งสัญญาณกันแต่ตรงเนี้ยจะถูกลักษณะเหมือนซุ่มโจมตีละ ซุ่มโจมตีซุ่มโจมตีแล้วมันก็จะไปยาก ใช่ครับ
อนาคตของมินอองไลน์จะเป็นยังไงฮะ
อนาคตจริงๆเนี่ยตอนนี้ทุกคนพยากรณ์หมดอะว่ายืนต่อไปยากเพียงแต่จะออกไปยังไง ไม่ใช่เฉพาะมินอ่องหล่ายทั้งโซวินด้วยสองคน บางคนก็หรือบางนักวิชาการหรือทางฝ่ายความมั่นคงอื่นๆและฝ่ายต่างประเทศก็บอกว่าดีไม่ดีอาจจะต้องเกิดรัฐประหารกันเองนะ เพื่อให้
กระชับ
ออกไป
ทำไมครับ
ให้ออกไปให้สองคนนั้นออกไปและเปลี่ยนใหม่ก็จะได้มาพูดคุยกันได้แล้วก็ยุติสงครามกลางเมืองได้ใช่
ให้ออกครับ แปลว่าทางออกที่ดีที่สุด อาจจะไม่ดีที่สุดก็ได้แต่ที่น่าจะโอเคที่สุดคือการเจรจา
ใช่ยังไงมันต้องจบที่เจรจานะ
ครับ
ฮะแต่เจรจาเนี่ยมันควรจะต้องเปลี่ยนชุด เพราะว่าพอจบยังไงเนี่ย มินอ่องหล่ายเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่ดี ไม่ได้อยู่ดี ฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยน ผู้นำทางทหารอะไรมาใหม่ ที่สามารถมาเข้ากับรัฐบาลใหม่ซึ่งน้ำหนักแนวโน้มสูงที่จะไปเชิงสหพันธรัฐละ แต่ยังมีรัฐบาลกลางโอเคก็มีกองกำลัง ทางทหารรัฐบาล NUG ก็ต้องเข้ามาเป็นผู้ประสาน ระหว่างสหพันธ์ ทั้งไอ้พวกกลุ่มต่อต้านเนี่ยกับรัฐบาลทหารให้มันลงตัวกันใช่ครับ
ทีนี้ผมถามปัจจัยแทรกนิดนึงครับอย่างเช่นเรื่องทุนจีนสีเทาเข้าใจว่ามันจะเกี่ยวข้องกันด้วยนะฮะ
ครับ อันเนี้ยมันเกี่ยวข้องมาตั้งแต่ในพื้นที่ทางตอนเหนือด้วยซ้ำไป
ครับ
นะครับนะฮะที่เล่าก่ายนั่นแหละแล้วก็ตรงแตกไปแล้วจีนเนี่ยก็หงุดหงิดรัฐบาลทหารเมียนมา ก็ถึงบอกเอ้ยไม่จัดการจะยกกำลังเข้ามาจัดการเองก็ร่วมกับกองกำลังของฝ่าย ต่อต้านก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วแต่ตรงเนี้ยธุรกิจชเวโกกงเนี่ยมันก็ยังเป็นสีเทาที่มีพวกจีนอยู่จริงไหม แต่ณตรงเนี้ยเราต้องยอมรับจีนก็ต้องเล่นทั้งสองบทบาทแล้วล่ะ เพราะหนึ่งเนี่ยเมื่อก่อนได้สัมปทานธุรกิจค้าขายอะไรปั๊บเนี่ยจากรัฐบาลกลางแต่ตอนเนี้ยไอ้พื้นที่ทำธุรกิจก็ตามแล้วก็ท่อน้ำมันที่จะต้องผ่านจากยูนานมารัฐฉานไปลงอ่าวเบงกอลเนี่ยโอ้มันก็ต้องสัมพันธ์กับชนกลุ่มน้อยแม้ก็โดนทำลายฉะนั้นรัฐบาลจีนก็จะเป็นพี่ใหญ่ ที่จำเป็นจะต้องมาเป็นกรรมการกลางเพราะไอ้ทุนสีเทาเนี่ยเกี่ยว และตรงเนี้ยไอ้ฝ่ายนี้ก็รัฐบาลทหารเมียนมาก็ต้องหงุดหงิดชิตตู่ไงเพราะรายได้ของชิตตู่คือตรงนี้
อืม
ฉะนั้นไม่เป็นพวกฉันก็ จัดการนะเพราะไม่ได้ผลประโยชน์อยู่แล้วเนี่ยชิตตู่เล่นเก็บแล้วให้กะเหรี่ยงยังไงตรงเนี้ยก็ต้องจัดการ
อืม ครับ
แต่พอจัดการปัญหาคืออะไรไอ้กลุ่มนี้แตกสีเทาเนี่ยมันจะไปไหนมันก็หนีข้ามมาฝั่งไทยนี่สิแล้วตอนเนี้ยพอคนที่หนีภัยการสู้รบมาเนี่ยมันแยกแยะยากแล้วนะมันเป็นทั้งชาวบ้านเป็นไอ้พวกสีเทา แล้วแม้กระทั่งเป็นทหาร เมียนมาที่ควรเป็นเฉลยศึกแต่มันเปลี่ยนชุดไม่ใช่ทหารแล้วอ่ะ
อืม
มันอาจจะเป็นประชาชนเมียนมาไปเลยหรือพวกนี้กลายพันธุ์เป็น PDF ไปด้วยซ้ำไปแล้วก็แตกหนีมาฉะนั้นตรงเนี้ยไทยจะยุ่งเพราะว่าถ้าบทบาทเฉลยศึกมันต้องอย่างหนึ่งนะเป็นชาวบ้านที่หนีมาอย่างหนึ่งนะเพราะชาวบ้านพอปลอดภัยแล้วก็ดันกลับแต่เฉลยศึกเนี่ยถ้าปลอดภัยจริงดันกลับไม่ได้นะจะดันกลับได้จนกฎหมายระหว่างประเทศจนสงครามต้องยุตินะ แต่ถ้าเราเกิดตีกลุ่มก็ไม่รู้นี่เพราะมันไม่แต่งเครื่องแบบทหารแล้วล่ะมันเป็นชาวบ้านหมดก็ได้อันเนี้ยเราจะเห็นทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างชุลมุนมากใช่
ทีนี้บทบาทของรัฐบาลไทยควรจะดำเนินการเรื่องนี้ยังไงฮะ
โอ้จำเป็นมากเลยแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยแล้วเรามารับภาระเต็มๆ 2,400 กิโลเมตรยาวกับเพื่อนด้วยและเป็นพื้นที่ที่เป็นปัญหาเพราะเป็นช่องส่งกำลัง ยังไงก็ดุเดือดแน่ อันเนี้ยเราจำเป็นที่จะต้องเข้ามามีบทบาทในการอำนวยการแก้ไขแต่บทบาทเราเองอันเนี้ยประเทศเดียวมันไม่พอ มันต้องยึดหลักอาเซียนที่มีฉันทามติไว้ที่ต้องยุติความรุนแรงทุกรูปแบบในเมียนมาการสู้รบอะไรต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเราต้องพิงหลังกับอาเซียนไว้แล้วปฏิเสธไม่ได้เลยนะต้องยอมเข้าไปเจรจาร่วมกับจีนเลยเพราะตอนเหนือเนี่ยจีนก็ 2,000 กิโลอินเดียอีก 1,000 กว่ากิโลเนี่ย ต้องเป็นประเทศใหญ่เข้ามาร่วม เป็นลักษณะมาเจรจาแล้วก็มีการพูดคุยยกระดับไปถึง UN นะเพราะไอ้การที่มัน
ครับ
มาเรื่อยๆเนี่ยเรารับไม่ไหวนะแต่เราจะเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการบริหารจัดการให้เพราะเราเป็นเจ้าของพื้นที่จริงไหมแต่เงินทองอาหารการกินอะไรเนี่ยต้องมาช่วยกัน ฉะนั้นตรงนี้รัฐบาลจะต้องรีบจัด ไอ้องค์กรที่มาบริหารจัดการปัญหาตรงนี้เพราะมัน ผสมผสานหมดและส่งผลกระทบเรื่องแรงงานข้ามชาติของเราด้วยนะเราก็ยังต้องการแรงงานอยู่นะแต่ตอนนี้ไอ้แรงงานที่จะถูกกฎหมายมันเป็นปัญหาแล้วเพราะรัฐบาลกลางเป็นปัญหา อย่างเงี้ยฉะนั้นต้องดูแลหมดทั้งในเรื่องสิทธิมนุษยชนเรื่องมนุษยธรรมเรื่องปัญหาแรงงานแล้วแน่นอนพอมันเกิดลักษณะไอ้ภัยเหล่านี้ เราไม่ได้ไปเจอแต่ต้องใช้กองกำลังทหารระดับใหญ่ไปรบราเพราะเราไม่ได้รบแต่มันจะเกิดปัญหาตรงนี้ล่ะคือภัย เขาเรียกว่าอาชญากรรมข้ามชาติ
อืม
นั่นแหละพวกสีเทาทั้งหลายยาเสพติดค้ามนุษย์ค้าของเถื่อน อะไรอีลุงตุงนังไปหมดซึ่งตรงนี้กลไกฝ่ายความมั่นคงจำเป็นละที่จะต้องรองรับกับสถานการณ์แบบนี้ใช่
ถ้าขออนุญาตถามย้อนไปเลยครับจริงๆแล้วการจัดการหรือว่าเขาเรียกอะไรความสัมพันธ์ระหว่างตั้งแต่สมัยรัฐบาลประยุทธ์กับมินอองไลน์เนี่ยมันมีผลมาถึงปัจจุบันบ้างไหม
ครับ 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 มีเลยเพราะรัฐบาลประยุทธ์เนี่ย ไม่ได้แสดงความชัดเจน
อืม
ในการปฏิสัมพันธ์ร่วมกับทุกฝ่าย
อืม
คือหมายความว่ารัฐบาลเมียนมารัฐบาล NUG กลุ่มต่อต้านกลุ่มชาติพันธุ์นั่นแหละเพราะรัฐบาลประยุทธ์ยืนขาเดียว อ้างว่าเขายังเป็นรัฐบาล ตามชอบธรรมตามกฎหมายอันนี้เราไม่ปฏิเสธ
ครับ
แต่ถ้าอธิบายความว่าเฮ้ยคุณยังเป็นรัฐบาลที่ชอบธรรมนะ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นว่าประเทศคุณยังเป็นภัยสงครามแล้ว และภัยสงครามเนี่ยมันมากระทบ ประเทศผมไม่ใช่กระทบผมนะทั้งอาเซียนเนี่ยถึงมีมติว่าต้องมีทูตพิเศษไปเจรจาจัดการคุณแล้วเพราะกิจการภายในของคุณเนี่ยมันลุกลามมากระทบอาเซียน และโดยเฉพาะเมื่อไม่เป็นภาวะปกติแน่นอนมันมีทั้งกลุ่มต่อต้านมีรัฐบาล NUG ที่ UN ก็อนุญาตให้เข้าไปพูดคุยได้อ้าวมีกองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆแล้วก็ทะเลาะกับคุณแล้วตอนนี้เขาบูรณาการกันไปชนกับคุณแล้วก็มาติดกับผมอ่ะ ฉะนั้น รัฐบาลนี้เนี่ยก็ต้องใช้บทบาทคนละแบบเพราะรัฐบาลประยุทธ์เนี่ยใช้บทบาทเดียวคือยังตรึงอยู่กับรัฐบาล มินอองไลน์นั่นแหละ ไอ้ตรงเนี้ยมันถึงส่งผลไงพอมาถึงรัฐบาลเนี้ยจะต้องเปลี่ยนบทบาทนี้โดยใช้เหตุผลที่พี่อ้างมาขั้นต้นนะว่าสงครามภายในของคุณเกิดแล้วเราก็ต้องเจรจาดีลกับทุกฝ่ายเพื่อหาจุดที่จะต้องให้เกิดความยุติความรุนแรงในประเทศเมียนมาใช่
ทีนี้มันมีข้อเรียกร้องอะไรถึงตัวท่านนายกไหมครับว่าสิ่งที่ต้องเร่งทำเนี่ยคืออะไรครับ
นี่แหละที่เร่งทำคือการจัดระเบียบชายแดนที่จะรองรับผู้ลี้ภัยผู้อพยพผู้หนีภัยการสู้รบต่างๆเนี่ยอันนี้ฉะนั้นจริงๆเนี่ยเราต้องมีศูนย์อำนวยการศูนย์ควบคุมสั่งการการแก้ไขสถานการณ์ชายแดนไทยเมียนมาแล้วแต่ว่าเพียงแต่ตรงปีก
อืม
ที่ชายแดนเนี่ย อาจจะเน้นหนักของฝ่ายความมั่นคงอยู่ แต่ว่าไอ้ฝ่ายศูนย์อำนวยการข้างหลังเนี่ยจะต้องครบทุกมิติ สังคมเศรษฐกิจการเมืองการทหารเพื่อจะต้องดีลกับทั้งต่างประเทศดีลกับทั้งองค์กรระหว่างประเทศแล้วก็ดีลกับส่วนหน้าเพื่อรับปัญหาข้อเท็จจริงจะได้สนับสนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันได้ใช่ครับ
มันจะมีความโกลาหลอะไรอีกไหมครับหลังจากนี้
อันนี้มันปกติเนี่ยเวลาเมื่อก่อนเนี่ยเรามีเหมือนเชิงระเบียบปฏิบัติประจำเลยพูดง่ายเราจะรู้
ครับ ครับครับ
ลี้ไปสู้ไปวิ่งเนี่ยนะแต่รูปแบบตัวนี้ตอนนี้มันเปลี่ยนละ
อา
เพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็ต้องลุ้นนะถ้าเกิดทางฝ่ายต่อต้านเขาแข็งแรงก็จะโชคดีเพราะมันไม่เกิดการทะลัก ของประชาชน นะครับซึ่งก็มีโอกาสเพราะว่าเขามีโอกาสยังกุมพื้นที่ เป็นกุมอิทธิพลในพื้นที่ได้อยู่มีโอกาสชนะถ้าเขามีชนะไอ้การทะลักมันก็จะเบาบางไปแต่ถ้าเกิดแพ้อันนี้ยุ่งเลย
อืม
โอ้มารับรองไม่ใช่เรือนหมื่นอาจจะเป็นเรือนแสนเลยนั้นการจัดพื้นที่ ใช่ไหมที่จะต้องรับ รองรับไว้เนี่ย ไม่ธรรมดา ที่พักพิงชั่วคราว หรือเกินเวลาระดับไหนอะไรเนี่ยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดพื้นที่ยังไม่ใช่เป็นเรื่องหนักหนาสาหัสแต่เรื่องที่จะดูแลกันในเรื่อง มนุษยธรรมนี่สิเราก็ไม่มี
อืม
ค่าใช้จ่ายที่จะไป อำนวยความสะดวกได้พอ อันเนี้ยมันจะต้องไปเกี่ยวข้องกับประชาคมอาเซียนและเกี่ยวข้องกับ UN และสหประชาชาตินะใช่ครับ
จริงๆแล้วถ้าจะว่าไปครับจุดยืนของเราเนี่ยมันเขาเรียกอะไรจะเป็นพระเอกก็ได้เลยจากงานเนี้ยหรือเปล่าครับ
อันเนี้ยต้องเข้าไปร่วมเพราะเป็นพระเอกเดี่ยวก็พลังไม่พอ
อืม
ต้องพิงหลังกับ อาเซียนไว้ แล้วก็แน่นอนกับประเทศใหญ่ที่ติด กับเมียนมาต้องมามีส่วนร่วมคือจีนอินเดีย
อืม
แล้วก็ยกระดับไป ที่สหประชาชาติใช่
ครับ ปีนี้
ครับ
มันจะสงบขึ้นไหมครับภายในปีนี้
เชื่อว่ามันจะมีโอกาสเบาบางลงเพราะว่าณตอนนี้รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ย
ครับ
ยิ่งมาใช้การยุทธทางอากาศอะไรมากเท่าไหร่มันก็ จะหมดทรัพยากรไปแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไง เพราะว่าการจะดูเนี่ยช้าหรือเร็วเนี่ยเราต้องดูศักยภาพเขาในทุกมิติหมายความว่ายังไงภาษาทางทหารก็บอกว่าดูที่ศักดิ์สงครามในทุกมิติคือทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมการทหารการต่างประเทศ ต้องดูปัจจัยเหล่านี้ครอบคลุมหมดเลยว่ารัฐบาล เมียนมาปัจจุบันเนี้ยรัฐบาลทหารเหลือศักดิ์พวกนี้ระดับไหน เช่นทางการเมืองเรื่องรูปแบบการปกครองที่เป็นอยู่เนี่ยเอ๊ะทะเลาะทะแล่ไปต่อได้ไหมทางสังคม
อืม อืม
อันนี้เห็นชัดเลยประชาชนไม่เป็นพวกแล้วไปเป็นกองกำลัง PDF กองกำลังประชาชนนะเศรษฐกิจไม่ต้องพูดถึงเลยเพราะถูกปิดช่องทางทางการค้า ก็แสดงว่ามันจะทะเลาะทะแล่พอมาดูอำนาจกำลังรบทางการทหาร อย่าลืมนะว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง
อืม
เศรษฐกิจไม่ดีประชาชนไม่เอา อ่อนแอแล้วมันเห็นชัดเลยอ่อนแอนะเพราะเสียที่มั่นเกือบทุกที่จนมาถึงต้องเกณฑ์ทหารกฎหมายเกณฑ์ทหารไม่เคยใช้ต้องมาเกณฑ์ไม่ทั้งผู้หญิงไปเอาโรฮิงญาอันนี้สะท้อนเลยว่า
อืม
กำลังพลมีปัญหาจริงไหม มันชัดแล้วกลับมาดูสำคัญที่สุดเรื่องการต่างประเทศ การต่างประเทศคือแนวร่วมพันธมิตรข้างหลัง แล้วเมียนมามีใคร สมมุติจะ ทางรัสเซียเหรอ ทางอาวุธยุทโธปกรณ์มีรัสเซียมาก็เป็นปัญหาเพราะว่าพี่ใหญ่ก็ไปเผชิญปัญหายูเครนใช่ไหมทางจีนเอ๊ะไม่ได้แล้วเพราะจีนต้อง เดินสองขาแล้ว เพราะว่าปัจจุบันเนี้ยมันก็เป็นภาพของสงครามเย็นนะ สงครามเย็นแต่ว่าเหตุปัจจัยที่เกื้อกูลสงครามเย็นมันคนละเรื่องแล้ว มันยังเป็นตะวันออกตะวันตก ตะวันออกเมื่อก่อนก็สงครามอุดมการณ์คอมมิวนิสต์ประชาธิปไตยแต่ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นการขยายรัฐมหาอำนาจ
ครับ
แล้วก็แน่นอนครับทางภูมิรัฐศาสตร์มันจะกำหนดว่าเฮ้ยพื้นที่ไหนที่ตัวเองจะป้องกันป้องปรามตัวเองแล้วอีกพื้นที่หนึ่งคือทรัพยากรที่พื้นที่ไหนจะไปสร้างความมั่งคั่ง มั่นคงทางเศรษฐกิจของมหาอำนาจมันก็จะขยายไปตามนั้น
ครับ
ฉะนั้นตัวแบบนี้มันเปลี่ยนไปไงพอตัวแบบนี้มันเปลี่ยนไปทางซีกตะวันออกจีนรัสเซียยังอยู่ด้วยกันแต่ว่าการเกื้อกูลตัวนี้จีนก็ เน้นความมั่นคงทางเศรษฐกิจแล้ว น้ำมันก๊าซต้องผ่านนี้ไม่ได้เว้ย มันไปอีกแบบหนึ่งฉะนั้นพอเรามาดูปัจจัยเนี้ยแล้วที่จริง พอไปมองว่าแล้วปัจจัยทางอื่นล่ะทางซีกตะวันตกไม่มีมันดูเหมือนไม่มีไง แต่จริงๆมันเริ่มเห็นเงาแล้วเพราะฝ่ายตะวันตกก็ sanction คว่ำบาตร
อืม ครับ
ถอนการลงทุนดูแลน้ำมันก๊าซไปหมดแล้วญี่ปุ่นอเมริกันเหลือพี่ไทยปตท.สผ.ก็หันลี้หันขวางลำบากแล้วเห็นไหมแล้วจากนั้นเมื่อก่อนไม่มีแต่ตอนที่จะเกิดการยึดเมียวดีเนี่ย มีข่าวที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศมา ไปพบพวกกลุ่มต่อต้านทั้งกะฉินทั้งชินทั้งกะเหรี่ยง ทั้ง มอญ ทั้งขยา สี่กลุ่มใหญ่ แล้วอยู่ดีก็การยึดรุนแรงขึ้นแล้วได้ชัยชนะเฮ้ย มันก็ถูกตั้งข้อสังเกตอ่ะมีโดรนมีอาวุธ
อืม
มันมาจากไหนวะตะวันตกหรือมันมีจีนด้วยบางคนว่าไอ้โดรนที่ตกมาเอ้ามันมาจากจีนบางโดรนมันใช่ไหมเนี่ยมันเป็นโดรนการเกษตรผ่านมาจากปีกเราหรือเปล่า
อืม อืม
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดทางตะวันตกมันเริ่มฉายชัดตรงไหนป่ะเนี่ยพอล่าสุดเนี่ยเครื่องบินมิกซ์มาถล่มปึ้งปึ้งปึ้ง G7 โผล่มาเลยอ้าวตายเลยเว้ยแคนาดาญี่ปุ่น สหรัฐ อังกฤษฝรั่งเศสเอาโผล่กันมาอีกแล้ว7ประเทศ ฮะเป็นซีกตะวันตกโผล่มาว่ายังไงเฮ้ยอย่างนั้นอย่าไปขายน้ำมัน2ประเทศอ่ะไอ้2ประเทศทุกคนก็ประเทศไหนวะ ไทยป่ะจีนป่ะอ่ะเฮ้ยมันไม่มีน้ำมันเดี๋ยวมัน ไปไม่ได้เอง แต่นั่นอ่ะมันฉายให้เห็นว่าพันธมิตรที่อยู่ข้างหลังเนี่ยพันธมิตรที่สำคัญที่สุดเนี่ยของปีกไหนก็ตามเถอะ ก็คือมหาอำนาจ
ครับ
แต่ตอนนี้เราเห็นชัดเลยเป็นการละพลาอำนาจที่อยู่ทางฝ่ายเมียนมารัสเซียก็ไปติดกับดัก จีนก็เนื่องจากมันไม่ใช่สงครามอุดมการณ์ก็ไปอีกแบบ แต่ทางฝ่ายตรงเนี้ยที่กลุ่มชาติพันธุ์รัฐบาล NUG เราเริ่มเห็นเข้ารางของสหรัฐอเมริกาเราเห็นเข้ารางของประเทศ ไอ้มหาอำนาจ G7 อุตสาหกรรมโผล่มาเห็นไหมแต่แรกคนนึกบอกเฮ้ยไม่เกี่ยวบางทีตะวันตกอาจจะมาโผล่ตอนจบที่จริงไม่ใช่ละอาจจะโผล่มาข้างหลังนานๆละแต่ตอนนี้เริ่มภาพชัดขึ้นตรงเนี้ยไทยก็ต้องหาจุดลงตัวให้ได้กับทุกฝ่ายตรงนั้นเพื่อมาระดมตัดพละกำลังเนี่ยเป็นทำให้เขาเรียกบีบบังคับให้รัฐบาลเมียนมาต้องมาสู่การพูดคุยบนโต๊ะกันใช่ครับ
อืม เราไม่มีรองนายกด้านความมั่นคงท่านนายกก็ดูเอง
ครับ
รวมถึงมีกระแสว่าเดี๋ยวท่านนายกก็จะไปควบกลาโหมท่านนายกมีความเข้าใจเรื่องนี้มากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ อันนั้นตัวเนี้ยถ้าเราดูสิ่งที่ท่าน เดินมานะปฏิบัติงานมาเนี่ย ในภาพใหญ่รวมๆพอเข้าใจ แต่ในสถานการณ์แบบปัจจุบันเนี้ยไม่เพียงพอแล้ว ถ้ารองนายกเนี่ยไม่เรียกว่าไม่สามารถบูรณาการในทุกมิติแบบที่พี่พูดนะตัดสงคราม
ครับ
ยากกว่าในสมัยสงครามเย็นด้วยซ้ำไป
อืม
เพราะว่ามันอิทธิพลกับสภาวะแวดล้อมโลกมันเปลี่ยนไป มันจะต้องเอาให้ถูกฉะนั้นนโยบายตรงรัฐบาลเมียนมาเนี่ยเมื่อก่อนพวกสนลู่ลมเอ้ยกิจการภายในไม่ยุ่งเกี่ยวฉันเป็นกลางฉันเป็นกลางไอ้ตรงเนี้ยไอ้คาถานี้เอามาท่องไม่ได้ละมาท่องไม่ได้ละ
อืมอืม อืม
จะต้องเปลี่ยนเลยและตอนเนี้ยช้าไม่ได้แล้วด้วยเพราะเหตุการณ์แบบที่มันต้องมีสู้รบกันทุกวันเนี่ย
ครับ
มันทำให้คนมันทะลักมาได้มากน้อย
อืมอืม
มันทะลักแบบเอาเถิดก็มีมาเสร็จ2 วันกลับไปแต่มันก็ยุ่งอยู่ดีอ่ะ
อืมครับ
มันก็ยุ่งในการบริหารจัดการเราแล้วก็มันกระทบในภาคเศรษฐกิจอยู่แล้วเพราะเราต้องยอมรับเมลดีแม่สอดโอ้โห ธุรกิจมันมหาศาล ถ้าพูดหลักจริงมันหลักแสนล้านเลยนะ
โอ้ครับ
เพราะมันทำให้เมียนมาเขาก็ได้ประโยชน์มาจริงไหม
ครับ
เราก็ได้ประโยชน์แล้วตรงเนี้ยมันเกิดแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องแรงงานอีกตานี้ล่ะมันจะอีลุงตุงนางเลยเป็นแรงงานผิดกฎหมาย
ครับ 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 ปิดท้ายอย่างนี้ครับถ้าคือโอเคบริบทมันต่างกันแต่ผมอยากรู้ว่าไทยเราควรจะถอดบทเรียนจากพม่ายังไงดูเขายังไง
ครับ ครับ อย่างมากเลยนะตอนนี้ต้องรู้และต้องรู้เท่าทันกับมหาอำนาจ จำไว้เถอะว่าเมื่อเกิดคอนฟ lict ที่ไหนในทุกสมรภูมิ ต้องจับตาข้างหลังไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันระดับหนึ่ง แต่การจะยุติได้หรือจะต้องเทไปตรงไหนเนี่ย ฉะนั้นต้องเกาะติดฉะนั้นในทุกศักดิ์สงครามที่พี่บอกนะฉะนั้นมันต้องเป็นการบูรณาการความมั่นคงในทุกมิติเลยสังคมเศรษฐกิจการเมืองการทหารการต่างประเทศ ต้องเรียกว่า สภาความมั่นคงต้องเป็น center เลย
อืม
เพื่อบูรณาการบริหารจัดการตรงนี้เพื่อให้ชัดว่า ถ้าเรื่องเศรษฐกิจใช้มาตรการยังไงสังคมมาตรการยังไงใช่ไหมการเมืองมาตรการยังไงการทหารมาตรการยังไงต่างประเทศใช้มาตรการยังไงอันนี้สำคัญมากซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เป็นประธานสภามั่นคงโดยตำแหน่งอยู่แล้วล่ะ
ครับ ครับ
อันนี้แต่จะต้องใช้สภาความมั่นคงเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการ บูรณาการบริหารจัดการใช่
ครับ